เวลาที่เราแบบเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณเราจะเข้าใจถึงแก่นนะคะอย่างอาหารคนจีนกินอาหารเป็นอะไรคะคนจีนกินอาหารเป็นยาจิตวิญญาณในการทำอาหารของคนจีนจึงเป็นยา <laughs> ทำไมอาหารไทยอร่อยคะเพราะจิตวิญญาณของคนไทยคือกินเพื่อความอร่อยอาหารไทยก็เลยอร่อยเพราะว่าจิตวิญญาณของการทำงานของแต่ละคนไม่เหมือนกันมันก็จะถูกถ่ายทอดเวลาที่เราไปเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณอะ เราก็จะเข้าถึงบางอย่างอย่างลึกซึ้ง ว่าเราทำแต่ละวันน่ะต้องการอะไรออบตั้งใจว่าใครก็ตามที่ฟังไลฟ์ฉันจนจบเอาแค่คลิปเดียวนะคะ เขาจะเติบโตและตระหนักรู้ขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าใครเอาปัญหาเข้า มาฟังตอนที่เขามีปัญหาเวลาที่เขาฟังไลฟ์ฉัน ชีวิตของเขาเนี่ยก็จะดีขึ้นอย่างศิลปินคนหนึ่งอ่ะคนหนึ่งเล่นเพื่ออยากให้คนอื่นมองว่าตัวเองเท่กับคนหนึ่งเล่นกีตาร์ก็คืออยากจะให้ความสุขกับคน อยากให้คนฟังเนี่ย ได้มีความสุข บางทีเราอาจจะเล่นผิดก็ได้นะบางทีก็อาจจะเล่นเพี้ยนแต่แบบกลายเป็นเสน่ห์เพราะอะไรคะเพราะเราทำจากจิตวิญญาณของการอยากเห็นคนอื่นมีความสุข เวลาที่เราทำมันจากจิตวิญญาณของเราอะ เวลาที่เราทำมันจากจิตวิญญาณของเราอะ มันจะแบบ มันจะอ่อนช้อยมันจะสวยงามแม้กระทั่งความผิดพลาดมันก็จะกลายเป็นเสน่ห์ ที่ออกพูดถึงความร่ำรวยอะ ออกจะพูดเรื่องอารมณ์เวลาที่คนเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณอะ เขาจะเข้าใจเรื่องสภาวะแห่งความสมบูรณ์เมื่อก่อนออกเกลียดพวกศิลปินมากเลยนะ เขาบอกเขาเป็นศิลปินนะคนเนี้ย เขาไม่ได้ทำงานเพื่อเงินออกรู้สึกว่า ฉันเป็นนักธุรกิจฉัน มันไม่เหมือนกัน <laughs> มันไม่เหมือนกัน พวกศิลปินทำไมต้องบอกว่า ต้องมี feeling ก่อนหรือเลือกงาน แต่ตอนนี้ ออกมาเป็นแบบนั้นเองแล้วออกก็เข้าใจว่าทำไมศิลปิน ถึงเลือกงานทำไมงานบางงานไม่ได้เงินแต่เขาทำงานบางงานได้เงินน้อยแต่เขาทำ ทำไมคนเรียนจิตวิญญาณถึงรวยขึ้น เพราะว่ามันมีความสงบมากขึ้น ความรวยอ่ะ ถามว่าถ้าเกิดคุณศักดิ์มีเงิน100 ล้านอ่ะคุณศักดิ์ยังต้องมาง้อคนที่แบบนิสัยไม่ดีกับตัวเองไหม ไม่ แต่เราสามารถใช้ชีวิตแบบไม่ง้อคนอื่นได้เลยไหม ได้เลย ถ้าเรารู้สึกว่าเรามั่งคั่งเวลาเรียนเรื่องจิตวิญญาณนะคะเราจะเป็นคนที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจแล้วก็ความสามารถ อย่างออกทำงานออกเป็นเซลล์อะค่ะออกแบบไม่ว่าออกจะทำอะไรปะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ยอดขายมันยังได้อะ ผลลัพธ์มันมีอ่ะก็ไม่มีใครว่าเราได้ เวลาที่เราทำงานเราเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณนะคะเราจะเป็นคนที่ซื่อตรงซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาและไม่จำเป็นจะต้อง please ใครไม่จำเป็นต้องไปแบบ please คนอื่น เราจะทำในสิ่งที่เราทำเราจะเข้าใจบทบาทของเรา บทบาทในชีวิตของเราเวลาที่เราเข้าใจบทบาทเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาใจใคร เมื่อเราได้ทำหน้าที่ของเราสมบูรณ์แบบแล้วเราจะรู้สึกสมบูรณ์เราจะไม่จำเป็นจะต้องไปง้อใคร แล้วเราก็จะเป็นคนที่ใครก็เหยียบเราไม่ได้เราไม่จำเป็นต้องกลัวใคร เราสามารถมองหน้าคนอื่นได้อย่างเต็มตามันคือความสง่างาม มัน อย่างคนบางคนมีเงินเป็น สามีเนี่ยร่ำรวยนู่นนี่นั่นแต่ไม่สามารถมองหน้าภรรยาตัวเองได้อย่างเต็มตาเพราะความผิดในอดีตของตัวเอง ทำให้เราไม่สามารถมองหน้าภรรยาของเราได้อย่างเต็มตาไม่สามารถมองหน้าผู้คนได้อย่างเต็มตา คนที่เรียนจิตวิญญาณ จะรู้สึกมั่งคั่งความเข้าใจเรื่องกฎจักรวาลน่ะทำให้เราเข้าใจถึงความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งของพระเจ้าความมั่งคั่งของจักรวาลนี้ การเชื่ออย่างแน่ชัด อย่างมัน มีภาพการ์ตูนภาพหนึ่งพูดว่า เราอยากจะเพิ่มยอดขาย ให้กับร้านอาหารของเราเราจะต้องทำอะไร ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบอกตกแต่งร้านให้สวยมากขึ้น ผู้จัดการ แผนกบริการบอกว่าเพิ่มพนักงานต้อนรับมากขึ้นเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดยูนิฟอร์มให้ดีมากขึ้น แผนกการเงินบอกว่าควรขึ้นราคาสินค้าหรือลดราคาสินค้าลง แต่ละคนก็พูดไม่เหมือนกันแล้วก็มีเด็กฝึกงานเด็กจบใหม่พูดว่า เราควรพัฒนาอาหารให้อร่อยแล้วเด็กคนนั้นก็ โดนโยนออกจากหน้าต่าง นั่นแหละถ้าเรารู้ถึงปัญหา ว่าผู้คนเนี่ยต้องการอะไรจากเราจริงๆเวลาที่เรารู้ว่าผู้คนเนี่ยต้องการอะไรจากเราจริงๆหรือเรามีคุณค่าอะไรจริงๆ เขาคาดหวังอะไรจากเราเวลาที่เราจะให้อะไรใครอะค่ะเวลาที่เราเข้าใจถึงจิตวิญญาณจริงๆอะค่ะ เราก็จะสามารถให้ในสิ่งที่เขาต้องการจริงๆหรือไม่ให้เพราะมันไม่ใช่